เนื้ออกไก่ แต่มันหอมมากนะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่า turmeric นะคะ หรือ เขาเรียก ขมิ้น <laughs> ติดเรียก turmeric ตลอดเลย ดูเหมือนดัดจริตมากนะ <laughs> แต่ว่ามันบางทีมันนึกไม่ออกไง อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องก็เอาไว้ของน้องเองดีกว่า น่าจะได้สัก3ไม้ มันเศษ มันเป็นเศษไง เศษที่เวลาเราหั่นเหลือชิ้นย่อยๆนะคะ แล้วก็อัดเข้าไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องก็จะทำไก่นะคะทำหมูก็คือหน่องหมักไว้ละเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นหมูย่างเนาะหมูย่างหรือหมูอบเนี่ย คือเราก็ไม่ได้ใส่เตาย่างนะคะ เราก็ใส่เตาอบนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเปิดเตาอบที่ 350 ฟาเรนไฮต์นะคะหน่องตั้งอุณหภูมิไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมานำเสนอไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เวลาเราจะ เตรียมอาหารไว้ กินได้นานๆนะคะ อย่างที่หน่องทำวันนี้ก็จะเป็นหมูตัวนี้นะคะ ขอเรียกว่าหมูย่างก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องใส่ในเตาอบนะคะ ในเตาอบนะ ก็ จะเป็น เขาเรียกว่า เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้แบบหมูย่างที่ประเทศไทยนะคะหน่องก็หั่น แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะทำหมูย่างนะคะ ให้ไปซื้อที่เขาระบุว่า pork นะคะ shoulder มันจะเป็นส่วนที่มันมีไขมันปนนะคะ เราก็จะได้หมูที่แบบนุ่มๆนะคะหน่องก็จะทำอย่างเงี้ยประจำ ครั้งนี้จะทำเยอะเพราะว่าหมูประมาณ4 โลครึ่งนะคะ ทุกที่หน่องจะทำแค่พอกินนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะทำเก็บไว้จำนวนมากนะคะ นี่ค่ะ ก็เครื่องปรุงก็จะเป็นหลักๆเบสิกง่ายๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเครื่องปรุงจะใส่อะไรบ้างนะคะ อย่างที่หน่องใส่ก็จะมีรากผักชีนะคะ มีต้นผักชีด้วยนะคะ ทั้งก้านทั้งใบเลยนะคะ หน่องก็จะใส่พริกไทยดำด้วยนะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมนะคะ รอบนี้จำนวนเยอะหน่องไม่ได้ตำหน่องปั่นเลย ใส่เครื่องปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็ปรุงจะตำเฉพาะตัวพริกไทยนะคะ หน่องจะใส่เฉพาะพริกไทยดำนะคะ เพราะหน่องจะชอบกลิ่นพริกไทย เต็มๆนะคะ หอมๆนะ ก็น้ำตาลที่ใช้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ หมูปิ้งนะคะ ถ้าหมักด้วยน้ำตาลทรายจะไม่อร่อยนะคะ ต้องเป็นน้ำตาลปี๊บนะ มาดูทางนี้กันบ้าง ส่วนทางกะละมังนี้นะคะกะละมังน้อยนี่ก็จะเป็นไก่นะคะหน่องจะมีไก่ที่เป็นส่วนที่มีหนังไก่นะคะ ตรงนี้นะ ไก่ตัวนี้นะคะ ก็หน่องหมักปนกับตัวที่เป็นไก่งวงนะคะ ไก่งวงเนี่ยหน่องเลาะแต่เนื้อ หนังไม่มีนะคะ ก็เป็นชิ้น เดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบเขาเป็นชิ้น เซตนี้เนี่ยหน่องจะใส่เป็น เขาเรียกว่า ผงกะหรี่นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกานะคะ นี่ค่ะ หาซื้อกันได้ง่ายๆนะคะ ตามตลาดเอเชียก็คือมันจะเป็นผงแบบนี้นะคะ ที่เราทำกะหรี่พับนะคะ ที่เขา บรรจุขวดแบบนี้มันก็จะมีหลายขนาดหน่องจะใช้แบบนี้นะคะปรุงนะคะหอมมากนะคะแต่เครื่องปรุงหลักเนี่ย ก็จะเป็น ตะไคร้นะคะกระเทียมแล้วก็ ตัว เขาเรียกอะไรนะ ผักชีแล้วก็รากผักชีนะคะปรุงไปอ๋อลืมบอกว่าหมูปิ้งของน้องสูตรพิเศษตัวนี้ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะตะไคร้ก็ต้องซื้อใหม่แล้วทำใหม่เลยซื้อปุ๊บทำเลยนะคะเนี่ยน้องเอาตัวอย่างให้ดูเนี่ยเหลือจากที่น้องปรุงไว้พวกนี้นะคะหมักไว้หน่องข้ามคืนนะคะใส่ตู้แช่เย็นหอมมากๆหอมกลิ่น กะหรี่นะคะกะหรี่เนาะ ตัวนี้นะคะ กลิ่นกะหรี่หรือเคอรี่เนี่ยนะคะหอมมากๆเลยน้องคิดว่าอบออกมาแล้วต้องน่ากินมาก สุดท้ายนะคะกะละมังสุดท้ายมุมนี้ค่ะมุมนี้นะคะก็จะเป็นอกไก่นะคะเดี๋ยวเราจะเสียบไม้ปิ้งกันเป็นอกไก่ขมิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่ขมิ้นเนี่ยส่วนผสมหลักเขาต้องใส่ตะไคร้อยู่แล้วนะคะเป็นปกติก็จะมีตะไคร้มีขมิ้นหน่องใช้ขมิ้นสดเนี่ยนะคะเห็นไหมมันจะมีแบบนี้ด้วยหน่องไม่ใส่ขมิ้นหน่องไม่ใส่ขมิ้นผงนะคะรอบนี้ก็สดปั่นเลยได้สีแบบสีเหลืองๆตัวนี้นะคะก็เป็นขมิ้นแล้วก็มีกระเทียมมี รากผักชีนะคะต้นผักชีพร้อมใบใส่ไปให้หมดนะคะหอมมากเดี๋ยวเราจะเสียบไม้ปิ้งนะคะทีนี้ก็จะกินง่าย น้ำตาลก็ใช้น้ำตาลปี๊บเช่นกันนะคะพวกนี้นะจะปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทินะคะตัวนี้ค่ะน้องใช้ของอร่อยดีนะคะน้องจะใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้เนื้อของเราไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เขามีความนุ่มนะคะมีความที่เป็นมอยเจอร์ด้วยนะคะก็จะไม่เป็นหมูปิ้งไก่ปิ้งแบบแห้งๆแบบแข็งๆนะ เดี๋ยวอันแรกน้องจะเอาตัวนี้เข้าเตาอบไปก่อนนะคะ วิธีการก็ ของพวกนี้นะคะทำเสร็จแล้วให้แช่แข็งนะเก็บไว้ทานได้นาน นานมากๆนะคะให้ เตรียมถาดแบบนี้นะคะ หุ้มฟลอยนะแล้วก็หน่องจะมีตะแกรงแบบนี้นะคะตะแกรงที่ไม่เป็นสีดำหรือสีเคลือบต่างๆนะให้เป็นแบบนี้เลยหน่องเอา ไปใส่ไว้ในถาดนี่แหละเดี๋ยวเราจะปิ้ง จะอบกันจะติดประโยคที่ว่าปิ้งเนาะ <laughs> นี่ค่ะชุ่มๆเครื่องหมักของเรานะคะสมุนไพรล้วนๆ หน่องก็จะใส่คิดว่ากระมังนี้น่าจะหมดนั่นแหละเราตั้งไฟเปิดเตาไว้ที่350ฟาเรนไฮต์นะคะ นี่ค่ะ ไก่เป็นชิ้นๆเลย ไก่งวงเนี่ยหน่องรู้สึกว่ามันจะมีความกลิ่นแรงความที่ว่าต่างกับไก่บ้านไก่ทั่วๆไปที่เรากินเนาะ ก็หน่องก็เลยหมักด้วยเครื่องสมุนไพรชนิดนี้เลยแหละ เคอรี่อะไรเนี่ยหมักแน่นๆเลยนะคะ เรียกว่า ออกมาต้องอร่อยแน่นอน เดี๋ยวพอเราทำเสร็จนะ เราก็จะแพ็คเขาใส่ food saver ใส่ถุงแล้วก็แช่เย็นนะคะ ถ้าใครไม่มี food saver ก็ใส่ถุงซิปล็อกก็ได้ แต่ซิปล็อกมันจะมีกลิ่นติด คือหน่องจะมี food saver ที่เวลาเราแพ็คอาหารขนมต่างๆให้ลูกค้านะคะหน่องก็จะซีลพวกนี้ไว้ นี่ค่ะ อู้น่ากินมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก เครื่องหมักเราเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ ต้องเป็นน้ำตาลปี๊บเท่านั้น ห้ามใช้น้ำตาลทรายเด็ดขาดนะคะ รสชาติมันจะไม่ได้นะเฮ้ได้แล้ว ถาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอบสักประมาณ หน่องคิดว่า 35ถึง40 นาทีไม่น่าเกินอ่ะ 35 ก็น่าจะสุกแล้วแหละ ก็ไปอบกันตามอัธยาศัย ไอเดียแรกนะคะ ไก่อบ ไก่ย่าง จะเรียกไงก็เรียกเอา <laughs> ไก่อบ ไก่ย่างเคอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่ที่เราใส่เขาเรียกว่า curry powder นะคะ ผงกะหรี่นะคะ ก็1ชิ้นก็1มื้อพอดีเลยนะคะ รสชาติดีมากหน่องชิมแล้ว อันนี้เย็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปแพ็คใส่ถุงนะคะ ก็ เรียกว่าสะดวกเนาะ เดี๋ยวใส่ในตู้แช่แข็งพอถึงเวลาเราก็มาอุ่นไมโครเวฟนะคะ ก็ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาปิ้งนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้สักอย่างละกี่ไม้นะคะ ไอตัวที่เป็น ไก่ขมิ้นนะคะ กับหมูปิ้ง ตะไคร้นะคะ หมูปิ้งตะไคร้นะ รสชาติดีมากหน่องชิม เพราะว่าพอเราปรุงรสเนี่ยหน่องจะเอาชิ้นเล็กๆไป test ก่อนในไมโครเวฟอุ่นดูว่าเขาได้แบบที่เราต้องการไหมนะคะ ดังนั้นหน่องจะไม่ระบุนะคะว่าใส่สัดส่วนเท่าไหร่ให้เพื่อนไป เลือกปรุงเอาตามชอบใจนะคะ แต่จะใส่รายละเอียดของเครื่องปรุงว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ในสูตรของแต่ละสูตรนะคะ อย่างไก่ขมิ้นนะคะ ไก่ผงกะหรี่นะคะ แล้วก็หมูตะไคร้นะคะ หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งที่เราเสียบไว้นะคะ หน่องก็จะทำไม้ค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่า <laughs> จะได้เสร็จเร็วๆ เห็นไหมว่ามันจะเป็น ไม้แน่นๆนะคะ ก็อันนี้จะเตรียมไว้ให้ แช่แข็งนะคะ เวลาเราจะกินก็ค่อยเอามาอุ่นเวฟแบบรวดเร็วนะคะ ก็จะสะดวกนะคะ ก็เดี๋ยวหน่องจะให้ไปดูไก่ตะกี้หน่องเอาไก่ขมิ้นนะคะ ขึ้นมาแล้ว ไก่ที่เป็นเฉพาะอกไก่นะคะ น่ากินอร่อยชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก เราอันนี้เราก็จะใส่กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสะพายที่ติดตัวเราเนาะอาหารเอาขึ้นเครื่องได้ละเพราะว่าหน่องเคย เอาหมูทอดนะคะ <laughs> ขึ้นไปจำได้ว่าตอนนั้นสายการบินของ สายการบิน United Airlines นะคะ อาหารยังไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่ มันจะไม่เหมือนสายการบินเอเชียนะคะ ก็เรียกว่าลองท้องไปตอนนั้นทำหมูทอดน้ำปลา <laughs> กลิ่นคลุ้งเลยแหละ ได้แล้วได้3ไม้แหละ เดี๋ยวของน้องเองได้3ไม้ ก็จะมีหมูอีกนิดหน่อยเนาะ คงเอาไปอย่างละ3ไม้ก็พอไม่ต้องเน้นอิ่มมาก เพราะว่าหน่องเครื่องถึงประเทศไทย ถึงประเทศไทยตอนสายๆนะคะ ไม่ได้ถึงตอนดึกตอนค่ำเราก็มีเวลาได้กิน ก็ได้กินอาหารเช้า ก็คิดว่าโรงแรมคงจะได้เวลาเสิร์ฟช่วงเที่ยงแหละ เพราะเราถึงสายๆมันน่าจะพ้นเวลาอาหารเช้าไปแล้ว เราก็คือเริ่มต้นที่มื้อเที่ยง นะคะ เดี๋ยวน้องจะมารีวิวนะคะ เรื่องราวต่างๆในการเตรียมตัวนะคะ ที่จะ กลับไทยนะคะ ต้องทำอะไรเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้กงสุลของประเทศไทยนะคะ ในอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ใหม่ในการลงทะเบียนก็จะมีข้อกำหนดต่างๆนะคะ ก็ หน่องจะพยายามเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ เดี๋ยว หน่องไปเคลียร์นี้ให้เสร็จเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราแพ็คกันเนาะ ก็แพ็ค อู้ย อันนี้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย <laughs> ชิ้นเล็กมาก อันนี้สงสัยจะไม่รอด เดี๋ยวจับ ไม่รอดอันนี้ เดี๋ยวจับใส่ แค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเสร็จหมดนะ อันนี้หมูปิ้งของหน่อง ชุดหน่องสลับกันไง ระหว่างหมูกับไก่ หมูปิ้งเสร็จแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วแพ็คลงถุงกันนะคะ นี่ค่ะ ไก่ขมิ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าไม่มีหนังไก่เลยนะคะ นี่หน่องก็ทำให้สามีนะคะ แกจะแบบว่าชอบแบบว่า ที่มันไม่มีแบบหนังไก่นะ แล้วไก่เราก็สไลด์ค่อนข้างบาง เราก็จะเสียบแบบอัดแน่นนะคะ ก็ให้เขาแบบว่าสุกได้ หน่องไม่ต้องกลับเลยนะ หน่องปิ้งด้านเดียวเลยนะคะ ก็ด้านพอตอนที่จะเอาลงเนี่ยเช็คดู ก็ใช้เวลา 25 นาทีนะคะ สีจะดูซีดไปหน่อยเพราะว่าไฟไม่ค่อยส่องสีอาจจะดูซีดนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูสี เดี๋ยวน้องจะเอา ถ่ายรูปอีกกล้องหนึ่งก็แล้วกันเนาะ จะสีเหลืองๆนั่นแหละ ตอนนี้ มันกลางคืนแล้วนะ ไฟมันก็จะประมาณเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องจะ อบหมูอีกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เดี๋ยวพอเรา ให้เขาเย็นตัวเราก็แพ็คนะคะ อย่างชุดแรกที่เราทำไปนะคะ ที่เป็น ไก่งวงนะคะ ที่เราทำเป็นแบบเคอรี่นะคะ curry powder เนี่ยที่เราใส่ไปหอมอร่อยมากชิมหน่องชิมหมดแล้วนะคะ นี่หน่องก็เซตเอาไว้ อันนี้จะใส่กล่องเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้า freeze นะคะ ก็เสร็จนะคะ เหลืออีกถาดสุดท้ายนะคะหน่อง อบนะ ก็ตั้งเวลาประมาณ 25-35 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ มีบางส่วนที่ แพ็คบ้างแล้วนะคะ อย่างตัวนี้ไก่ขมิ้นนะคะ เนี่ยก็จะแพ็คแบบนี้ก็1มื้อพอดีเลย ถุงแบบนี้นะคะ ตกใบละ10 เซนนะคะ เพื่อนๆที่อยู่อเมริกาที่แบบว่าจะเตรียมอาหารนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ อาหารที่ทำสำเร็จแล้วเราแช่แข็งเองอ่ะมันก็ยังคือโซเดียมมันน้อยอ่ะ คือ อย่างมากก็เหมือนเตรียมไว้1เดือนประมาณนี้เหมือนทาน1เดือนอย่างที่หน่องเคยทำของหน่องเองนะคะ แต่อันนี้สำหรับของสามีเนี่ยหน่องก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ชุดนะคะ อย่างอันนี้ก็คือ1มื้อนะคะ1ชุดเนี่ยเดี๋ยวสามีหน่องก็ไปหาผักหาอะไรที่มันแบบว่าจะปรุงเป็นแบบสลัดหรืออะไรก็ตามคือเขาก็จะทำได้ถ้าแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบนี้ไว้ได้นะคะ ถุงแบบนี้นะคะ ถุงที่เราใช้กับ Food Saver ตัวนี้มันจะเป็นตัวเครื่อง Food Saver ที่ซีลถุงแบบ เรียกว่าดูดอากาศนะคะเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราแช่แข็งก็เรียกว่า perfect นะ กินได้แบบปลอดภัย แล้วก็ดีกว่าเราซื้ออาหารแช่แข็ง เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยโซเดียมจะค่อนข้างหนักหนักนะคะอ่ะถาดสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องไปเก็บ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าได้สักกี่ชุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่เราแพ็คเอาไว้นะคะก็ ทั้งหมูนะคะทั้งไก่ก็ ทั้งหมด34 ชุดนะคะซึ่งตัวเนี้ยนะคะก็จะนับเป็น2ชุดเนี่ยนะคะหน่องก็จะเป็น1ชิ้นต่อ1มื้อนะคะก็สามีหน่องก็ สะดวกสบายไปประมาณ1เดือนหน่อยๆนะคะ ก็เรียกว่า น่าจะช่วยแบ่งเบาเขาได้บ้างนะคะแล้วก็แต่ถ้าให้เขาทำทานเองส่วนใหญ่เขาจะมีพวก ปลาแซลมอนกระป๋องหรือปลาแซลมอนสดถ้าเขามาอบเองเนี่ยก็ง่ายเขาก็จะคุ้นเคยกับแบบนั้นนะคะแต่ทีนี้เราก็อยากให้ เขาได้ทานแบบหลากหลายเนาะก็เลยทำทั้งไก่ทั้งหมูไว้ให้เขานะคะอย่างตัวนี้ที่เราให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะก็จะเป็น ปรุงรสแบบผงกะหรี่นะคะอร่อยหอมมากๆหน่องชิมแล้วนะคะก็ทำเป็นชิ้นๆนะคะก็ทานง่ายๆนะทีนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้ก่อนหน่องเดินทางช่วงเช้าเดี๋ยวหน่องจะทำ วาฟเฟิลนะไม่รู้ว่าจะทำได้สักกี่ชุดนะคะก็ฝรั่งอ่ะเวลาเขากินอาหารเช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนมปังหรือวาฟเฟิลหรือแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยแต่สามีหน่องก็จะเรื่องเยอะนิดนึงว่า <laughs> ถ้ากินไอ้พวกที่เป็นแป้งก็จะต้องเป็นแป้งแบบโฮลวีตหน่องก็ต้องเตรียมทำไว้ให้เขาบ้างน่าจะทำได้สัก2สูตร3สูตรเนาะเดี๋ยวดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวหน่องจะ ก่อนจะออกเดินทางหน่อง เครื่องออกประมาณ6โมงนะคะ6โมงเย็นนะคะดังนั้นหน่องจะต้องไปเช็คอินกระเป๋านะคะให้ทันก่อนเครื่องออกสัก3ชั่วโมงคือเหมือนเราไปนั่งรอที่สนามบินเนาะไปทำการเตรียมเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะสารพัดอย่างนะคะส่วนของน้องเองเนี่ยเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะ กันนะคะว่าน้องมีอะไรไปกินบ้างขนมนมเนยมีไหมนะคะอะไรประมาณนี้นะคะโอเคก็เดี๋ยวหลังจากคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องก็จะพยายามอัปโหลดเรื่องราวของโรงแรมนะคะที่กักตัวนะคะรีวิวต่างๆให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะคะเผื่อใคร มี plan ว่าจะกลับประเทศไทยนะคะ ก็แวะมาดูคลิปวิดีโอของน้องได้นะคะน้องจะพยายามอัปโหลดอย่างต่อเนื่องนะคะโอเควันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ